ให้พวกเราจำไว้ว่าการที่เราอ่ะจะลดน้ำหนักเนี่ยให้มันได้ผลเนี่ยนะคะ นอกจากในเรื่องของสารอาหารนะที่ให้พลังงานแล้วอ่ะในในกลุ่มของสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยนะคะ อย่างวิตามินเกลือแร่อ่ะกรดกรดไขมันอย่างโอเมก้าจริงๆมันให้พลังงานนะพวกเราเพียงแต่ว่าเวลาที่เรากิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยมันนิดเดียวนะมันแค่แบบนิ้วโป้งเดียวอ่ะแต่ว่าเรายังต้องกินไขมันดีอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องวิตามินกับการลดน้ำหนักนะคะ ทีนี้หลายๆคนมักจะไปสนใจในเรื่องของตัวนี้ใช่ไหม ในเรื่องของตัวให้พลังงาน เพราะคิดว่าเฮ้ยมันมีแคลอรี่แปลว่ามันจะทำให้เราอ้วนสิ ก็ไม่อะมันมันมันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นนะคะ คือเวลาที่เรากินอาหารที่ให้พลังงานร่างกายเราต้องใช้พลังงานค่ะ พวกเรามันหมายถึงว่าเราต้องกินอาหารที่ให้พลังงานเข้าไป แต่ว่าเรากินในปริมาณที่เหมาะสมและที่สำคัญเป็นอาหารให้พลังงานที่จะต้องให้อย่างอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่นมีโปรตีนก็คือให้ amino acid นะ amino acid ย่อ เอ เอ แล้วกันนะคะเอ่อ fat ก็คือให้ fatty acid นี่ก็ เอฟ เอ อย่างนี้แล้วกันนะเออแต่ว่าถ้าเป็น carb หรือแป้งน้ำตาลอ่ะอันนี้ให้แต่พลังงานอย่างเดียวไม่ได้ให้สารอาหารอย่างอื่นนอกจากว่าถ้าเรากินเป็น complex carbohydrate หรือว่าเป็นตัวคาร์โบไฮเดรตที่ได้จากธรรมชาตินะคะ เป็นพวกไฟเบอร์ที่มาจากธรรมชาติ พวกข้าวกล้อง พวกฟักทองนะคะ ข้าวโพดอะไรที่แบบมันมันไม่ได้แปรรูปอะพวกเรา พวกนี้มันจะให้ทั้งวิตามินและเกลือแร่ ซึ่งมันก็จะรวมกันแบบเออมันก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ให้พลังงาน มันจะมันจะแทรกมากับในพวกของผักและผลไม้เอาง่ายๆนะผักและผลไม้ เพราะฉะนั้นก็คือเวลาเราจะกินคาร์โบไฮเดรตเราก็ควรเลือกกินคาร์โบไฮเดรตที่มันอยู่ตามธรรมชาติ อย่างเช่นผักผลไม้นะจ๊ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องว่า เอ๊ะแล้วตัวที่มันไม่ให้พลังงานเนี่ยนะคะ ตัวที่ไม่ให้พลังงานมีอะไรบ้าง วิตามิน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องวิตามินกับการลดน้ำหนักนะจ๊ะ จริงๆแถมให้อีกหน่อยก็เกลือแร่หรือเราเรียก mineral นะ พวกเกลือแร่แล้วก็น้ำใช่ไหมที่หลายๆคนถามนะคะน้ำเนี่ยขาดไม่ได้เลยวันหนึ่งสองสามลิตรถ้าเกิดว่าใครที่กินน้ำน้อยรู้ไว้เลยจ้ะว่าการลดน้ำหนักจะเป็นเรื่องที่ยากคือมันจะยากมากนะคะ ถ้าใครกินน้ำน้อยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าการกินน้ำเยอะจะทำให้การลดน้ำหนักง่าย <laughs> ก็ไม่ใช่ น้ำต้องกินให้เพียงพอประมาณสองไม่เกินสามลิตรต่อวันนะคะ มันถึงจะทำให้ร่างกายอยู่ในระบบการสมดุล ปกติเราก็กินประมาณสองลิตรใช่ไหมโดยประมาณ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายหนักวันนั้นเราก็เพิ่มไปอีกหนึ่งชั่วโมง ต่อการออกกำลังกายเพิ่มน้ำไปอีกลิตรหนึ่งนะ พวกเราก็เป็นสามลิตร ทีนี้วันนี้นะเราก็จะมาดูแบบนี้ว่า แล้วกลุ่มที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยนะคะ ในเรื่องของอาสารอาหารพูดถึงสารอาหารทั้งในเรื่องของวิตามินในเรื่องของเกลือแร่แล้วกันเนาะที่พวกเรามองว่าเฮ้ยมันไม่มีแคลอรี่นะเพราะฉะนั้นมันก็ฉันก็ไม่ต้องสนใจมันสิเพราะว่าถ้ามีแคลอรี่คืออ้วนไม่มีแคลอรี่คือไม่อ้วนแต่ก็แบบกินก็ได้ไม่กินก็ได้มั้งก็ไม่ได้มีผลอะไรกับร่างกายอยู่แล้วนี่ถ้าคิดแบบนี้คือแบบว่าเข้าใจผิดอย่างรุนแรงนะคะเพราะว่า วันนี้กระบวนการของการลดน้ำหนักนะต้องบอกแบบนี้นะการลดน้ำหนักจะได้ผลสิ่งสำคัญเนี่ยเราต้องเข้าใจว่ามันไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมตัวฮอร์โมนนะคะแล้วในเรื่องของแบบสมดุลเขาเรียกว่าสมดุลการเผาผลาญนะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของแคลอรี่ด้านเดียวพวกเราแคลอรี่ก็สำคัญแต่ว่าเราต้องจัดการสิ่งที่สำคัญกว่าแคลอรี่ก่อนก็คือในเรื่องของกระบวนการ เผาผลาญในร่างกายซึ่งกระบวนการพวกนี้นะคะสิ่งที่จะขัดขวางทำให้กระบวนการเผาผลาญในร่างกายมันไม่เป็นไปตามแบบตามธรรมชาติในทางที่มันควรจะเป็นก็คือว่าถ้าในร่างกายของคนเราอ่ะมันเกิดการอักเสบจำคำนี้ไว้นะหรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า inflammation คำว่า inflammation หรือการอักเสบมันเป็นการอักเสบในระดับเซลล์พวกนี้จะก่อให้เกิดอะไรจะก่อให้เกิดสารอนุมูลอิสระนะคะใครที่กำลังสงสัยว่าทำไมน้ำหนักตัวเองไม่ลงทั้งๆที่คุมอาหารก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วนะคะต้องเข้าใจเรื่องกระบวนการการอักเสบของร่างกายนะคะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจกระบวนการเรื่องนี้นะคะเราจะรู้คำตอบเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่ะทำให้ก่อให้เกิดสถานการณ์การมีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเยอะมากเนี่ยค่ะเอ่อไอ้พวกสารอนุมูลอิสระพวกนี้นะคะมันก่อให้เกิดการอักเสบในระดับเซลล์แล้วมันก็จะไปทำให้กระบวนการเผาผลาญต่างๆในร่างกายมันรวนหมดเลยมีผลต่อในเรื่องของการทำงานของฮอร์โมนด้วยนะคะแล้วมันก็จะใช้ทรัพยากรต่างๆที่สำคัญและจำเป็นต่อการที่คือแทนที่เอาง่ายๆสมมุตินะเรามีวัตถุดิบอะสำหรับการที่จะไปเดินเครื่องจักรเพื่อสร้างกล้ามเนื้อเดินเครื่องจักรเพื่อที่จะผลิตพลังงานให้ร่างกายแบบมีมีแรงเดินเครื่องจักรสำหรับการที่จะไปสร้างเสริมภูมิต้านทานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคือวัตถุดิบทรัพยากรพวกนี้มันมีจำกัดยิ่งถ้าเกิดว่าใครที่กินอาหารแบบไม่ได้คำนวณนะว่าโปรตีนถึงไหมเป็น complex carbohydrate หรือเปล่าไขมันดีกินพอไหมอะไรพวกนี้ทรัพยากรพวกนี้นะคะบางทีมันมันไม่ได้มีมากพอสำหรับการรองรับความเครียดที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากสาเหตุอะไรก็ตามแบ่งเป็นหลักๆสอง สองด้านเช่นหนึ่งนะคะหนึ่งก็คือมันมาจากนี้ภายในกับภายนอกหมอแบ่งเป็นแบบนี้ภายนอกเช่นอะไรนะเรากินน้ำหวานเรากินน้ำตาลนะคะเอ้ยมันมีเรื่องอื่นด้วยนะคะสูดมันเข้าไปก็ได้นะคะสูดฮะดมน้ำตาลเหรอคะไม่ใช่ หมายถึงว่ามลพิษมลพิษก็เกี่ยวด้วยเหรอทำไมหนูลดน้ำหนักยากอืมเพราะถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเราไม่แข็งแรงนะคะเอ่อพวกมลพิษเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้เราสังเกตสิเพลียง่ายอะนะใครที่มีอาการเพลียง่ายเนี่ยคือร่างกายมันเกิดสเตรสภาวะเครียดพวกเรานะแต่ว่าสาเหตุมันมาจากข้างนอกแต่ว่าจากภายในเกิดจากอะไรได้บ้างเช่นนะเคสที่คลาสสิกสุดๆนะคะเราหมอเชื่อว่ามีในนี้นะคะการที่เขาเรียกว่าออกกำลังกายหักโหมจากพี่น้องนะคะจะเป็นตัวสร้างสารอนุมูลอิสระ ให้แบบมีแบบท่วมท้นทั่วเซลล์ร่างกายทั่วร่างมากใครที่แบบออกกำลังกายวันหนึ่งสองสามชั่วโมงอยู่ในยิมวันหนึ่งสองสามชั่วโมงเราจะรู้ได้ไงว่าร่างกายเราเครียดเอ่อแล้วก็มีภาวะสารอนุมูลอิสระเยอะใครที่แบบมีมีภาวะแบบนี้ยิ่งออกกำลังกายยิ่งแก่เราก็ต้องรู้ว่าพวกสารอนุมูลอิสระพวกนี้มันมีผลกับร่างกายของเราเขาเรียกว่า overtrain แล้วก็จะเกิดให้เป็นเหมือนแบบร่างกายมันก็ต้องกำจัดสารพิษที่มันเกิดขึ้นมันก็จะใช้ทรัพยากรทรัพยากรอะไรล่ะคะก็คือพวกวิตามินเกลือแร่นี่ไง วิตามินเกลือแร่นะคะจะเป็นตัวที่ใช้ในกระบวนการกำจัดสารพิษนะคะรวมถึงในเรื่องของสารอาหารอื่นๆเช่นพวกกรดไขมันจำเป็นพวกไบโอฟลาโวนอยด์มันก็จะเป็นสารที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเรามักพบในพืชต่างๆคือทั้งกลุ่มนี้นะพวกเราทั้งกลุ่มนี้นะคะมันจะมีผลต่อในเรื่องของเขาเรียกว่ากระบวนการมันจะอยู่ในกระบวนการต้านอนุมูลอิสระวิตามินเกลือแร่อะไรบ้างเอามามาดูนะวิตามินเกลือแร่อะไรบ้างที่สำคัญและจำเป็นอ่ายกตัวอย่างสักอย่างละหนึ่งหนึ่งตัวแล้วกันนะอย่างละหนึ่งตัวสองตัวอ่ะอย่างเช่นวิตามิน ดีด็อกนะคะอ๋อแต่วิตามิน ซี ก็สำคัญ B complex ก็สำคัญนะไม่ใช่แบบว่าเราทิ้งไม่ได้สักอันนะคะแต่กำลังจะบอกพวกเราว่าถ้าร่างกายเนี่ยขาดวิตามินดีนะคะมันจะทำให้กระบวนการมันจะมีผลต่อในเรื่องของภาวะ insulin resistance คือพวกเราต้องเข้าใจว่าการลดน้ำหนักเป็นเรื่องของฮอร์โมนเนอะเรื่องของฮอร์โมนนะคะที่มันเพี้ยนการที่เรามีวิตามินดีที่มากพอนะมันจะช่วยส่งเสริมนะคะให้เกิดความไวของอินซูลินเนี่ยนะคะมันอยู่ในระดับปกตินะคะเพราะฉะนั้นวิตามินดีเนี่ยควรจะกิน ห้าพัน ไอ ยู ต่อวันนะคะแต่ว่าหมอหมอก็บ้านเราอ่ะหมายถึงว่าเมืองไทยอ่ะเนาะเมืองไทยเนี่ยก็คือยังมีแดดอยู่นะก็อาจจะกินแบบสัก สองพัน ไอ ยู ต่อวันก็ได้แล้วนะคะแต่ถามว่าโดยทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ย วิตามินดีถ้าเราไปตากแดดนะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมงใส่เสื้อแขนสั้นเกงขาสั้นไม่ทาครีมกันแดดเนี่ยนะวันหนึ่งประมาณสักสิบห้านาทีถึงสามสิบนาทีนะคะทุกๆวันนะก็จะเพียงพอนะคะกับการที่แบบร่างกายเราได้รับวิตามินนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ปกติเนี่ยชีวิตไม่ค่อยแตะแสงแดดเท่าไหร่เนี่ยคือก็ต้องแบบกินมันเข้าไปจ้ะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งเป็นวิตามินที่มีผลต่อในเรื่องของต้านสารการอักเสบนะต้านอนุมูลอิสระแล้วมันมีส่วนในเรื่องของการช่วยลดน้ำหนักนะคะอันที่สองนะคะเกลือแร่บ้างอ่ะเกลือแร่เราเราต้องเสริมเกลือแร่อะไรบ้างนะคะเกลือแร่ที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักอ่ะจริงๆเกลือแร่มันมีหลายตัวมากเลยนะพวกเราเนอะเกลือแร่ที่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักนะคะมีทั้งถ้าเป็นในเรื่องของตัวที่ช่วยเพิ่ม insulin sensitivity เนี่ยมันจะเป็นแมกนีเซียมพวกเราซึ่งมันก็สำคัญหมอเน้นย้ำหลายรอบเลยว่าสำหรับคนที่แบบทำ ไอ เอฟ เนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยจะต้องจะต้องแบบขาดไม่ได้เลยนะเกลือแร่แมกนีเซียมนะจ๊ะวันหนึ่งประมาณ สามร้อย สามร้อย มิลลิกรัมนะ เพราะว่ามันไม่ได้มีผลเอ่อคือเอาง่ายๆถ้าเราขาดแมกนีเซียมเนี่ยนะขาดง่ายนะ เพราะคนที่ทำ fasting จะสังเกตเป็นตะคริวนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยนะพวกเราคือมันเป็นอาการของการขาดแมกนีเซียมหรือบางทีแบบอ่อนเพลียนะคะก็เติมเกลือชมพูเข้าไปหรือกินแมกนีเซียมแบบแบบเป็นเม็ดก็ได้เหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากินนะนะวันหนึ่งสามร้อยมิลลิกรัมไม่ไม่ให้ต่ำกว่านี้นะคะพวกนี้มันก็จะช่วยทำให้เพิ่ม insulin sensitivity เหมือนกันกรดไขมันจำเป็นมากรดไขมันโอ้อันนี้อันนี้โคตรสำคัญเพราะว่ากรดไขมันเนี่ยมันเป็นตัวกรดไขมันจำเป็นตัวนี้เลยค่ะโอเมก้าสามแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอเมก้าสามอะไรก็ได้นะมันมันคือเราต้องการคุณสมบัติในการไปต้านอนุมูลอิสระเอ่อแล้วก็ไม่ใช่แค่ต้านอนุมูลอิสระเราต้องการฤทธิ์ในเรื่องของ anti inflammation นะคะเพราะฉะนั้นโอเมก้าสามไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบจะกินตัวไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการฤทธิ์ anti inflammation ที่แบบว่ายิงปุ๊บเข้าเป้าตรงกลางเป้าเลยเราต้องกิน อี พี เอ นะคะมันจะมีอีกอันนึงที่ไปช่วยในเรื่องของ inflammation ด้วยแล้วก็ไปช่วยเรื่องการทำงานของสมองด้วยนั่นก็คือ ดี เอช เอ นะคะเพราะฉะนั้นหมอก็จะแนะนำว่าให้กิน อี พี เอ บวก ดี เอช เอ ไปคู่กันเลยซึ่งตัวกรดไขมันจำเป็นตัวเนี้ยเราจะต้องกินถ้าจะลดน้ำหนักนะหรือใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันไม่ใช่ว่ากินโอเมก้าสามวันละ สองพัน มิลลิกรัมไม่เหมือนกันฟังดีๆฟังดีๆนะการที่กินโอเมก้าสามโอเมก้าสาม สองพัน มิลลิกรัมนะตัวนี้กับตัวนี้ไม่เท่ากันนะคะฟังให้ดีๆใครที่ฟังไลฟ์นี้ต้องฟังให้ดีๆนะให้พวกเราจำไว้ว่าการที่เราอ่ะจะลดน้ำหนักเนี่ยให้มันได้ผลเนี่ยนะคะนอกจากในเรื่องของสารอาหารนะที่ให้พลังงานแล้วอ่ะในในกลุ่มของสารอาหารที่ไม่ให้พลังงานเนี่ยนะคะอย่างวิตามินเกลือแร่อ่ะกรดกรดไขมันอย่างโอเมก้าจริงๆมันให้พลังงานนะพวกเราเพียงแต่ว่าเวลาที่เรากิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยมันนิดเดียวนะมันแค่แบบนิ้วโป้งเดียวอ่ะแต่ว่าเรายังต้องกินไขมันดีอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกมันไม่พอนะคะ โอเมก้าสาม อี พี เอ บวก ดี เอช เอ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันเนี่ยเป็นไขมันดีที่ก็ต้องกินไขมันดีอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือพวกเราก็ต้องไปสำรวจตัวเองนะคะว่าวันนี้ให้ทำความเข้าใจ ในเรื่องของกลไกว่าวิตามินกับการลดน้ำหนักมันมีความเกี่ยวข้องและสัมพันธ์กันในแง่ของเรื่องของ anti inflammation กับ anti anti oxidation นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันขาดไม่ได้ใครที่จะลดน้ำหนักนะอาจจะต้องกินผักผลไม้ให้เพียงพอกินโปรตีนให้เพียงพอกินไขมันดีนะคะด้วยนะคะอย่าลดน้ำหนักโดยที่แบบไม่ฉันไม่กินไขมันไม่ได้เราจะน้ำหนักไม่ลงนะคะเพราะว่าถ้าขาดไขมันดีไปเนี่ยร่างกายมันมันมันจะขาดตัวที่จะเอาไปใช้ ในในกระบวนการสังเคราะห์อะไรหลาย ๆ อย่างในร่างกาย คือมันจะปรับสมดุลร่างกายไม่ได้นะ แล้วควรที่จะเสริมวิตามินเข้าไปด้วย แต่ไม่ได้เสริมวิตามินในแง่ของแบบกินวิตามินเพื่อลดน้ำหนักไม่ใช่ เพราะเราอย่าไปมี mindset แบบนั้น เพราะฉะนั้นก็คือในไลฟ์เนี้ยก็พวกพวกเราจะได้เข้าใจบทบาท ให้มันถูกต้องว่าวิตามินเกลือแร่มันมีบทบาทต่อเรื่องลดน้ำหนัก แต่มันไม่ได้เป็นตัวที่จะทำให้แบบเราลดน้ำหนักได้โดยที่เอองั้นฉันก็หาวิตามินตัวนี้มาทานแล้วฉันก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสิ no จ้ะจักรวาลไม่ได้จัดเรียงมาแบบนั้นนะคะ โอเคนะคะ เจอกันนะคะสองทุ่มพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย